ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อาวาป้าลุงที่เคารพเนาะ ขอกราบสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องแน่ร้อยละ
เอากราบลูก พากันกราบ
สบายดีน้องเนตรน้องน้ำ สบายดี มื้อนี้บ่าวกัปตันก็ได้ออกมานาแม่เฒ่าเนาะ มาดำนาซอยแม่เฒ่า ออกมารอบเที่ยงพี่น้องเอ้ย ออกมาก็พอดีเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ไอ้แม่เฒ่าเพิ่นสิต้มไก่ซั่วพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิต้มไก่ซั่ว เพิ่นสิฆ่าไก่ให้บ่าวกัปตันกินแหละมื้อนี้
ลงนาเด้
ลงนามื้อแรกเนาะพี่น้อง ดำนาผงซ้ำนะ นาไฮ่บักใหญ่เพิ่นนาผงบาดนี้
บ่พอ
หือบ่ บ่าวกัปตันมาซอยแม่เฒ่าก็เจอหนักอีกแล้วมื้อนี้ว่า หัวปูมือ เจ็บหัวปูมือแท้ๆว่ามื้อนี้ดำนาผงพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากำลังสิเอาไก่ลงหม้อเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง แม่เฒ่าบ่าวกัปตัน แม่ของน้องจ้าสะหวันนะเขตเนาะพี่น้อง น้องจ้าเพิ่นก็เฮ็ดช่องยูทูบคือกัน น้องจ้าสะหวันนะเขต ชื่อช่องเพิ่น เข้าไปติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้
แล้วแล้ว
ต้มไก่สิซั่วพี่น้อง ต้ม กำลังต้ม เอาจองมาหยิกหัวมันลงแหน่ มันเอียง <laughs> หัวโคโลอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ ต้มไก่สิซั่วพี่น้อง ต้มมันสุกแล้วก็สิเอามาสีกสีกสีกเป็นตอนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิทำการซั่วบาดนี้ โอเค ถ้าเบิ่งตอนต้มสุก ตอนสีก ตอนเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนกินบาดนี้ เอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้พ่อเฒ่าเพิ่นสูบน้ำก๊อกพี่น้องเอ้ย โอ้ สูบใส่กระซ้ำ สิล้างมือไว้ ล้างมือไว้ใช้เนาะพี่น้องเนาะ ก๊อกก็ยังทันสมัยอยู่พี่น้อง คือก๊อกไอ้ของแม่ใหญ่ตะกี้ ห้วย ก๊อกเหล็กใส่มือถังเอาพี่น้องเอ้ย หากตอนนี้บ่ได้ใช้แล้วอยู่ในบ้านนะก๊อกเหล็กพี่น้อง อันนี้ยังใช้ก๊อกโยกอยู่ในเถียงไฮ่เถียงนาเนาะพี่น้องเนาะ ไฟฟ้าก็มีแหละ หากบ่ได้ถังไดพี่น้อง สูบเอาก็พอ ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ประหยัดดี บ่ได้ใช้ไฟฟ้าอีก เอาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ปรุงเลยเนาะพี่น้อง ไก่เปื่อยแล้วบาดนี้ แม่เฒ่าเพิ่นตักละ
เฒ่าก็นั่งอันนั้นแท้ๆ
นี่
เปื่อยแล้วบาด
เปื่อยแล้วพี่น้อง สีก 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 แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงซั่วพี่น้อง
หัวหอมแล้วบาด
ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม โอ้ หอมหวนๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวเที่ยงนำบ่าวกัปตันพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง ได้สีกแล้วบาดนี้ ใส่มือโลดพี่น้องเอ้ย สีกขวกๆเลย ซั่วไก่พี่น้องเอ้ย เบิดแซ่บนำซั่วไก่ล่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ สุดยอด ว่าสิลงไปเอาข้าวปุ้นนำเอื้อยหลังมากินอยู่พี่น้อง เอื้อยหลังเพิ่นให้ลงไปเอาข้าวปุ้นอยู่เถียงนาเพิ่นพู้น เอื้อยหลังมื้อบ่าวกัปตันไปดำนาซ่อยเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นให้ลงไปเอาข้าวปุ้น มินขิวหยังเนาะ
ขิวอันน่ะ ถังสี เฮาเก็บถ่าน เฮ็ดแล้ว
นี่พี่น้อง สีกเปื่อยแล้วก็สิได้ซั่วบาดนี้ ถ้าเบิ่งตอนซั่วเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้
2 โมงปลายแล้วก็ไป
เอาเนาะพี่น้อง บาดนี้สิได้ซั่วแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วลงไปพี่น้อง
เบิ่งเงาต้นไม้
ข้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นพี่น้อง ฝีมือแม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ด
แซ่บ
เบิดแซ่บนำซั่วไก่แหละพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่ว
หอมจัก
หมากพริก
ยังฮ้อนเนาะ
เพราะว่าน้ำซุปนี่ก็ได้ปรุงแล้วพี่น้อง ใส่ข่าตะไคร้อย่างดี แล้วก็มาเพิ่มเอาคือข้าวคั่วหมากพริก เพื่อให้มีน้ำต้มกลิ่นหอมขึ้นมาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิหอยหอมโฮยลงเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ปากเฮาตาย อ้าว บาดนี้
คนบ่ขาดเลย
หอมโฮยเนาะพี่น้อง
ร้อย
ตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย ซั่วไก่มื้อนี้
แซ่บแล้วบาดนี้
อุ้ย
อ้าว
เป็นตากินอีหลีพี่น้อง มา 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 กินข้าวนำบ่าวกัปตันพี่น้อง
เอาไปเบิ่งแถวห้าน
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
คนบ่เปลี่ยนนี้
มาเด้อบูม มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อลูก มาเด้อ พากันมากินข้าว
กินข้าวเด้อ
กินข้าวแล้วเด้อ
กินข้าวก็สิได้ลงดำนาต่อพี่น้อง ดำนาผงเนาะ คือสิสักหลุมเอาแหละ
มาดำ
พี่น้อง เตรียมกัดตักเลยพี่น้อง แต่งพาข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่เฒ่าก็บ่ขลุกขลานบ่ มันบ่ทันใจเด้ หลานอยากข้าว
<laughs> ลูกหลานอยากข้าวพี่น้อง มันอันนะ มันก็เที่ยงเติบเลยพี่น้องเอ้ย
พอดีแซ่บบ่
พอดีแซ่บพี่น้องเอ้ย บาดนี้
อ้าว กินลูกกิน กันกิน เอา
โอเค โอเค
เอา เอา สู สู สบายดีพี่น้องก่อนสู
สบายดีพี่น้องก่อน
กินข้าวนำกัน
อ้าว สบายดี
ซั่วไก่แซ่บๆ <laughs> โอ้ย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน ซั่วไก่แซ่บๆ
ເວົ້ານີ້ເຂົ້າເບິດບໍ່ ໄດ້ຍິນເບິດເລີຍເນາະ.
ກາບສະບາຍดีพ่อแม่พี่น้อง อาวาป้าลุงเด้อที่เคารพ สบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน สบายดี มื้อนี้บ่าวกัปตันก็มาดำนาซ่อยแม่เฒ่าเนาะ ก็มาตอนช่วงเที่ยงๆเนาะพี่น้อง หากะว่างเวียก มาก็พอดีมาพ้อแม่เฒ่า แม่เฒ่าเพิ่นกำลังต้มไก่ซั่ว ก็สิมากินข้าวเที่ยงก่อน กินข้าวเที่ยงแล้วพุ้นแหละจั่งสิลงดำนาพี่น้อง ถ้าเบิ่งคลิปดำนาพี่น้องว่าสิยากลำบากส่ำใดพี่น้องเอ้ย นากะนาผงพี่น้อง นาดินดากซ้ำบาดนี้ ดินเหนียวพี่น้อง มา มา มากินข้าวนำบ่าวกัปตันพี่น้อง มา ลุยเลยบาดนี้ ถ้วยเดียวพี่น้อง ถ้วยเดียวครบเซต
จั่งแซ่บ
ลืมล้างมือซ้ำแน่นี่
<laughs> อยากเข้า ฟังโลด มาที่มันตันก็ได้
กินแล้วสิขี่รถลงไปเบิ่งเจ๊หลังอยู่
เขากินหรือยัง
ว่าเอาข้าวปุ้น จะเอาข้าวปุ้นขึ้นมากิน
ลักอันนั้น
จักเพิ่นกินหยังแหน่เด้เนาะ
จักเด้ จัก มาเด้อพี่น้อง มา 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 กินข้าว กินข้าว
เอาไปผูกหำ นี่
บ่ ไว้นั่นแหละ โอ้ ตับได้นี่ นี่ เอา ตับ
แซ่บมันนะ
เผ็ดอยู่บ่ เผ็ดอยู่
แซ่บ แซ่บ
มันสมได้บ่
แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี
กินแหน่ ให้ลูกหลานกินก่อน เฮ็ดอันน่ะ เพิ่มก่อนเด้อ ย่านมันกินบ่แล้วครับ
เฮ็ดหยัง
แจ่ว
โอ้ย
คั่วแจ่วดิบอย่า ย่านกินบ่แล้ว บ่เผ็ดก็กินอีก
แซ่บอีหลีพี่น้อง ซดน้ำมันฮ้อน ซั่วไก่ซดน้ำมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย เสียงครกกะดังพังสัตว์เด้อ เสียงครก
ความเว้าบ่อยากหลายปานใดเว้ย
เวลากินข้าวก็บ่อยากเว้าปานใดพี่น้องเอ้ย มันขะลำ ข้าวสิหลุดลงคอพี่น้อง
บ่เล่น เว้าตลกเฮฮา เว้าเป็น
เออ
คักเด้
โอ้ย แม่ตลก
ใส่บี ผู้ใดเว้าเป็น มักอยู่ใส่บี
แล้วแล้วเฮา
ใส่บีเนาะ
เว้านำลูกยังบ่เป็นนะ
ไคแน่แต่บักสองซาวเนาะ บักสองซาวเข้าปากเลย โอ้
จักมาแต่ไส เป็นแท้ๆ
มันเป็นเว้าไปอยู่ที่
เออ จักเว้าหยังบ่ บ่แล้วบ่
หาความเอาบ่มี
เป็นได้ลอยคัดกันกับมึงบ่
จ้า กินแซ่บ
ใจเย็นๆ กินข้าว
ข้าวใหม่ปลามันนี่ ข้าวมันก้า ลงมือมัดก้า
หืม
ลงมือมัดก้าหวะ มื้อสันมันดี วันศุกร์จะเดิน
เนี่ย เพราะว่ามัดก้า
เป็นอะไรคางไก่
มันสิเป็นหยังได
งามอยู่บ่
งาม
จะเบิ่งบ่ เบิ่งที่เนาะ แดงบ่จะหายเว้ย
โอ้ย ยังเคยขี่มันจะเถื่อ
คือเหิงหวะ กระเทียมเอาแดง
บ่ ดำกะเบิดหมันหนึ่ง
ไก่นี่ก็ไปขอเพิ่นมา
ดำมัดกะมัดหนึ่งเพื่อเพิ่นสิไปจับให้ เอ๊ะ
ขอนำแม่กองแพง
เออ
ไก่เพิ่นหลาย
เบิดหลายเหรอ มันเถอะ
เอา 200 ก็ได้ สองโต
หืม
เอาสองโตมาตัวเดียวเลย
ตัวละ 100 บ่
เออ พอกินอยู่เนาะ
เลี้ยงไว้กินเองโลด
สั่งมาเข้าบ้านบ่ได้เนาะ
เลี้ยงไปกินเองเถอะว่ะ มันสิเบิดบาดดำหน้าแหละ
บัดเอาเมือบ้านบัดบดอันนั้นตายเนาะ
บ่ได้คนนะบ่มัก
เออ
ไก่ดำโตนะขาหัก อุ่นกับดังนะ มันคือกันไหนแล้ว
จังว่าบ่มีไก่มีกานำเขา
แม่จ้า แม่จ้ากับตัวกานี่
อ้าว กิน กิน โอ้ย เจ็บแอวได้กลับเลย กินข้าวจบแล้ว
พี่น้อง แจ่วพริกดิบพี่น้องเอ้ย
แท้ๆ แซ่บ
เป็นได้ส้มไหม พอดีบ่
ตักมาอีกติเฮ้ย อันตอนซี้นตอนหนัง
โอ้ ยังเต็มถ้วยอยู่
กินไปเรื่อยนะ กินไวแท้
กินลูก กิน กินมันอิ่ม น้ำเล็มเข้าให้สะอาดเด้อ
กินเด้อ แม่จ๋าเบิ่งอยู่นะ
อ่าฮะ
แม่จ๋าร้องเพลง
ลูกกูกินข้าวกับหยังเลย
ฮ้องแม่จ๋ากินข้าวแม่ ฮ้อง มาเด้อแม่จ๋ากินข้าวว่าสิฮ้อง
ฮ้องแม่น่ะ
ฮ้องแม่ แม่เบิ่งอยู่ฮะ ไม่ฮ้องก็บ่ฮ้อง ลูกคนใบ้ อายจ๋าเอ้ย ลูกมึงเนี่ย
ข้าวเอ้ยจ๋าเอ้ย ซั่วไก่ แซ่บ
จ๋าก็เบิ่งเฉยบ่นี่ โอ้ แนวนี้ดิเฮ้ย เอาละ เฮาก็ฮู้เลย
เอา
เบิ่งเบิด จ๋า
มาแล้ว จ๋ากินข้าวลูก เฮาว่าผู้จักว่าจ๋าอยู่นี่
บ่ เอาลงแล้วเขาเบิ่ง
หากเบิ่งแล้วตอบบ่ได้บ่เฮ้ย
ได้ คอมเมนต์มา
โอ้
บ่อยากมันเนาะครับ มันนะตอนซี้นมันนะเฮ้ย
เขาบ่อยากขาด เขาขาดเกลือแล้วเดี๋ยว
เอาผักเขามา
บางช่วงอันครั้งนะมัน
จ๋าพรไส้นางน้อยเบิ่งเบิดแล้ว
บ่จางบ่ครับ
ว่าแต่เอาลงเห็นเบิด
บ่จางแต่ว่าครับ
บ่
เอาตอนซี้นมันนะเฮ้ย
ยามแถวดีกระดูก
หาซี้นมันหน่อยนะ คือมีแต่กระดูกแท้
คนตัวไก่ไหมเนาะ
นี่ กระดูกคอ
หมักบ่
กระดูกคอไก่พี่น้อง แซ่บหลายๆ
อ่ะ เอาน้ำบ่ เอาน้ำนะ น้ำมันบาด เออ กิน
ใจเย็น มากินแต่ห้อง เสียแต่เขาแล้วแพงเนาะ
บ่แพงดอก เอากลับ มันเปียกแล้วมันก็จำได้เนาะ กิน
เทิงหิวข้าวเทิงแซ่บพี่น้องเอ้ย มันจะมาแซ่บเข้ากันบาดนี้
ขมโพดบ่ครับ แจ่ว
แซ่บแฮงพี่น้อง มามามา กินข้าวหลายๆ พี่น้อง จึงสิได้มีแฮง
ไปจาก ลุย ไปจากลูกนา
ลุยดำนาพง
<laughs> ลำมื้อแรกโดนนาพงบ่ น้ำบ่พอ น้ำบกปลา
เฮ็ดนายากอีหลีปีนี้
ปีกายนี่ก็ยาก บ่แม่นของง่ายครับเอ้ย ดูดนาสองท่งน่ะดูด
ฝนอีหยังคือบ่เที่ยวบ้านเฮาเนาะ หอกะเลี้ยง
เที่ยวไปทางไหน
เอ้า มื้อวานนี้เฮาไปโนนสมบูรณ์ นาบ่อ นาบักเกลือ นาพ่อโก้ น้ำเต็มเบิด
น่ะ
มื้อวาน
ดู
ขึ้นไปตีนหนองเขียนบ่มีน้ำ
เออ
ขึ้นไปโนนสมบูรณ์น้ำเต็มอยู่โนนสมบูรณ์
คนเที่ยวทางน่ะ
แปลกนะ ตกตำมันแม่
ฝนอีหยังว่าตกบ่ทั่วฟ้า
นะมันน้ำ
มันดูนี่ มันไปอีกแล้วนี่
ตกเออเออแล่นไปพุ้นเนาะ
ผู้นี้ว่าอยากถ่าฝน
น้ำน้อยๆ เครื่องถังอะไร จักมาแต่ทางใดวะ แต่แถวคุ้มเด็กนั่นเด้
นาเหนือน่ะถ่ากล้า ถ่าให้กล้ายาวแล้วสิไปจูบ จูบนำห้วยดำ หาเคาะเอาแถวนั้นว่ะ
ไปอีกแล้ว
มาห้วยปลาแดกยังบ่ทันหลวงห้วย
หลวงแล้วเทื่อหนึ่งมาหา มันแดดหลายมันก็ขาดวัง
เออ แม่นๆ
แล้วก็เขาพ่อเฒ่าเป้ก็
ก็เช็ดดัง
เขาพ่อเฒ่าเป้ก็จูบแล้วก็เคาะเบิดแบบนี้ หาก็มีมาใหม่
เคาะแล้วเนี่ย
น้ำขันวังดูกินปลาผมเนาะ
ปลาก็สิมีอยู่ได้เนาะ น้ำมากะลง
ปลา ปลาคุดขึ้นมาฮอดเด้อ
ปลาตัวพี่น้อง ขาไก่ไม่ค้อน
ไม่ค้อน
ไม่ค้อนไก่
เพียงเจิดบ่ โอ้ย
เว้าเลยนะ
แล้วขี่รถไปบ่ รถก็มาใหม่คันหนึ่ง
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
แล้วบ่เคยเห็นงานกาแฟบ่ สมมุติคนกินกาแฟ
เฮ็ดงานมากาแฟแบบนี้
เมือบ้านหาแม่ แซ่บหลายจนฮอดคาง พอมึงคือบ่อัดบ่
แซ่บอีหลีพี่น้อง จนนาทีมายาวนานแล้ว มาฮอดส่ำนี้บ่าวกัปตันก็สิได้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวกัปตันแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี สบายดีเด้
สบายดีพี่น้อง สบายดี เดี๋ยวเบิ่งกล้องติ